อย่ามาจิกนิ้วนะหน่อยโยนบ้งโยนบ้งโยนต้องโยนทีไรโยน,โยนโยแลแล้วมันมันสับสนน,น้ำเต็มหัวช่วยหน่ <c ười> อยนอไ้่ไ

mình cắt, mình cắt, mình cắt cắn cái <laughs> cho nó mềm. rồi để để cái này ลอยไปจะดีใหญ่ๆแล้วมึงให้มันกินมานี่ยทำที่กำลังทายอยู่ลอยไะขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ทันนะเดย่อยเยอะเลยข้างบนมันมาหมดไอมันเหมือนมันรู้ว่าตรงนี้อาหารเยอะว่ะ No <coughs> <coughs>

ูแลก็ไม่รอดที่แล้วที่ตัวอีกแบบ่เลย